flower Y Channel
พบกับ flower Y นิยายวายเรื่อง บอสคร้าบใจผมสั่น ตอนที่ 5 ตอน ไอ้ตัวน่ารัก ตะหลิวพลาด ผมลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างมึนงง แล้วก็ต้องสะดุ้งจนสุดตัวเมื่อหน้าของบอสอยู่ห่างจากหน้าของผมแค่ไม่กี่เซน บอสครับ หัวใจผมที่เต้นแรงเพราะอาการตกใจ กับสติที่วิ่งหนีหายเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ปากของผมเอ่ยเรียกคนตรงหน้าออกมาอย่างไม่มีเหตุผล คือ ผมจะปลุกคุณ ถึงแล้ว บอสพูดขึ้นทั้งที่ระยะห่างของหน้ายังเท่าเดิม แต่เอ๊ะ หรือว่าใกล้กว่าเดิมกันนะผมไม่แน่ใจ มือทั้งสองข้างที่ยันเบาะรถไว้เหมือนเป็นการกักกุมผมไม่ให้หนีไปไหน อาการประหม่าทำให้ผมเผลอไปจ้องตาคมคู่นั้น ทำให้หัวใจผมที่เต้นแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ยิ่งเต้นแรงขึ้นมาอีก มาถึงตอนนี้ ถึงขีดอันตรายแล้วล่ะครับ ระเบิดตัวตายได้ผมคงทำไปแล้ว แววตาดุๆนั่น เหมือนจะสื่ออะไรบางอย่างที่ผมไม่อาจจะคาดเดาได้ หรือว่า บอสจะโกรธผมมาก ที่ผมหลับมาตลอดทาง คุณ หน้าคุณแดง ใบหน้าคมก้มลงมากระซิบข้างๆหูผม ก่อนจะขยับใบหน้าขึ้นมาอยู่ในท่าเดิมแล้วก็จ้องผมอีกครั้ง หูก็แดง ก็มันร้อนนี่ครับ ใช่แล้วครับ ร้อน ร้อนไปหมด ร้อนไปทั้งตัวแล้วครับตอนนี้ แอร์รถผม ไม่เย็นเหรอ คนพูดปล่อยมือออกจากเบาะรถให้ผมเป็นอิสระ ก่อนจะขยับออกมายืนอยู่ข้างประตู แล้วก็เอามือล้วงกระเป๋ากางเกง ยืนอยู่อย่างเท่ แล้วก็มองมาที่ผม ไอ้ผมนั่นแหละครับ เลิกลักไปหมดไม่รู้จะต่อยังไงดี อายก็อายหัวใจผม เต้นแรงอย่างกับเสียงสัญญาณเตือนแผ่นดินไหวขนาดนั้น ทำไมบอสจะไม่ได้ยิน กลัวบอสโกรธก็กลัว ก็ผมหลับมาตลอดทาง ทั้งที่ควรจะเป็นคนขับรถแท้ๆ ท่านประธาน สวัสดีครับ เสียงสวรรค์ครับ มีคนมาช่วยอาหลิวให้รอดตายแล้ว ครับ สวัสดีครับคุณกฤษ บอสที่ยืนอยู่ด้วยท่าเท่ๆละสายตาจากผมแล้วหันไปพูดกับผู้มาใหม่ คือผมเห็นยามโทรบอกผมตั้งนานแล้วว่าท่านประธานมาถึง แล้วผมก็ไม่เห็นท่านขึ้นไปสักที ผมก็เลยลงมาดูครับ ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า อ๋อ เปล่าหรอกครับ แค่มีคนหลับไม่ยอมตื่น ประโยคแรกยังพูดกับผู้ชายคนนั้นอยู่ แต่ประโยคหลังมีหันหน้ามามองผมด้วย ไอ้ผมน่ะเหรอครับ กระโดดลงรถอย่างไว แล้วมายืนทำตัวเจียมเจียมอยู่ข้างหลังของบอสทันที นี่ต้นหลิวครับ ผู้ช่วยพิเศษของผม แล้วนี่คุณกฤษผู้จัดการที่นี่ ผมแอบมองหน้าบอสที่พูดคำว่าผู้ช่วยพิเศษของผมอย่างชัดถ้อยชัดคำ มุมปากได้รูปนั้นยกยิ้มนิดๆ หรือว่าบอสจะโกรธผมมากจริงๆ เลยเน้นย้ำคำนั้นให้ผมสะเทือนใจเล่น ผมขอโทษจริงๆนะครับบอส ผมไม่ได้ตั้งใจจะหลับจริงๆเลย สวัสดีครับคุณกฤษผมยกมือขึ้นไหว้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าบอสอย่างนอบน้อม จริงๆแล้วผมเป็นเด็กสุภาพเรียบร้อย ว่านอนสอนง่ายนะครับบอกเลย และเรื่องนี้ผมไม่ได้มโนขึ้นเองด้วยนะครับ คุณครูประจำชั้นเขียนไว้ในผลการเรียนของผมทุกเทอมตอนผมเรียนประถม ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณต้นหลิว คุณกฤษพูดพร้อมยิ้มให้ผมเล็กน้อย ดูไปดูมาคุณกฤษก็น่าจะอายุพอๆกันกับบอส เพราะดูยังหนุ่มยังแน่น แถมยังหล่ออีกต่างหาก นี่ไง ผมถึงว่าบริษัทนี้ต้องคัดคนจากหน้าตาแน่เลย เพราะเท่าที่ผมเจอมามีแต่คนหน้าตาดีๆทั้งนั้น และผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นไง หล่อเวอร์วังมากพ่อ พ่อของลูกฉันแก เขาเป็นดาราหรือเปล่าวะแก มึงสเปคเลยอะ และอีกบลาบลาบลา จนผมที่เดินอยู่ข้างหลัง หูชาไปหมดแล้วตั้งแต่ก้าวเข้ามาในห้าง ส่วนคนที่ถูกพูดถึงนั่นล่ะครับ ไม่ได้สนใจอะไรเลย นอกจากจะเดินเข้าร้านนั้น ตรวจร้านนี้ จนผมนี่แทบจะเดินตามไม่ทันอยู่แล้ว แต่ก็นะ ในเมื่อมีคำชมมากขนาดนี้ ผมก็มีแอบมองตามสาวๆพวกนั้นอยู่บ้างแหละ จะว่าไปก็ไม่แปลกนะ ที่สาวๆจะมองตามจนเหลียวหลัง กับบอสของผมวันนี้ ดูดีมีออร่าจริงๆ ชุดสูทสีดำ ตัดกับผิวที่ขาวผ่องเป็นยองใย จนเปล่งแสงประกาย ประกอบกับใบหน้าคมเข้ม บวกกับทรงผมที่เซ็ตขึ้นเป็นอย่างดี ไม่มีที่ติเลยจริงๆ แม้จะทำหน้าดุๆนิ่งๆก็เถอะ ตัดภาพมาดูไอ้หลิว ที่เดินอยู่ข้างหลัง เฮ้ย อย่าให้พูดเลยครับ แค่ส่วนสูงก็เหมือนกับเสาไฟฟ้ากับหลักกิโลข้างทางแล้ว คิดดูเถอะ มันน่าเศร้าขนาดไหน หลิว หิวหรือยัง คนที่ผมแอบอิจฉาเขาอยู่ในใจ หันกลับมาถามเมื่อเดินออกจากร้านเสื้อผ้า อ๋อ ยังครับบอส บอสอยากทานอะไรหรือเปล่าครับ ผมส่งยิ้มให้บอสทันที เมื่อไอ้ท้องไม่รักดีดันส่งเสียงออกมาประท้วงคำพูดของผมก่อนหน้า ขายเก่ง ขายขี้หน้าเก่ง ไอ้ท้องทรยศ ทางเราเตรียมร้านอาหารไว้รอแล้วนะครับท่านประธาน ไม่ทราบว่าจะไปกันเลยหรือเปล่าครับ คุณกฤษพูดขึ้น แล้วมองหน้าผมแบบยิ้มๆ แต่เป็นยิ้มเอ็นดูแหละ ผมดูออก ไม่ดีกว่าครับ ผมหาทานร้านแถวนี้ก็ได้ ดูเหมือนว่าบางคนจะหิวมากแล้ว ไว้ตอนบ่าย คุณช่วยนัดทุกฝ่ายมาประชุมให้ผมด้วย เพราะผมอยากทราบรายละเอียดทั้งหมด ครับบอส คุณกฤษรับคำแล้วเดินจากไป ผมมองตามร่างสูงนั้นไป จนคุณกฤษหายไปในฝูงชนที่มาเดินห้างกันอย่างหนาแน่น จะกินไหมข้าว เสียงดุๆดังขึ้นทำให้สายตาที่ผมมองตามหลังคุณกฤษไป หันกลับมามองผู้เป็นเจ้านายทันที ว่าไง จะกินไหมข้าว เสียงดุที่พูดออกมา กับสายตาที่บอกว่าพร้อมที่จะฆ่าผมได้ทุกเมื่อ ทำให้ผมที่มีความผิดติดตัว พยักหน้าหงึกงักแทนคำตอบไปอย่างเร็ว พร้อมส่งสายตาที่คิดว่าน่าสงสารที่สุดในชีวิตออกไป เพื่อว่าบอสจะเห็นใจไว้ชีวิตไอ้หลิวผู้น่าสงสารบ้าง จะกินก็ตามมา พูดจบ ขายาวๆของบอสก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว รออะไรล่ะครับ รีบตามไปสิ สงสัยบอสต้องโมโหหิวแน่ๆ ผมมั่นใจ ไม่ว่าใครก็ใคร ถ้าได้โมโหหิวเมื่อไหร่ ช้างตัวใหญ่แค่ไหน ก็เห็นตัวเท่ามดบอกเลย นับประสาอะไร กับไอ้หลิวล่ะครับ ซันพลาส หลังจากประชุมและเคลียร์งานทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผมกับต้นหลิวก็เดินลงมายังลานจอดรถ โดยมีคุณกฤษเดินตามมาส่ง เดินทางปลอดภัยนะครับบอส คุณต้นหลิว เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณกฤษที่มาส่ง และผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับขนมนี่ ต้นหลิวพูดจบ แล้วก็เดินอ้อมไปยังประตูที่นั่งฝั่งข้างคนขับ แต่เดี๋ยวนะ ขนมเหรอ ไปแอบให้กันตอนไหน แล้วดูหน้าครับ ดูหน้า ยิ้มจนแก้มกลมๆจะแตกแล้วนั่น จะดีใจอะไรขนาดนั้น ก็แค่คุกกี้กล่องเดียวไหม และผมแอบเห็นคุณกฤษทำหน้าสงสัยนิดๆ เมื่อผมขึ้นมานั่งประจำที่ของคนขับ และผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ช่วยของผม กลับไปนั่งข้างคนขับแทน เขาก็คงเข้าใจคำว่าผู้ช่วยพิเศษของผม ที่ผมเน้นทุกคำเมื่อเช้าแล้วสินะ <laughs> บอสครับ บอสเคยทานหรือเปล่าครับ คุกกี้ยี่ห้อนี้ มันอร่อยหรือเปล่าครับ ต้นหลิวชูกล่องคุกกี้ในมือให้ผมดู หลังจากที่เราขับรถออกมาจากห้างแล้ว ไม่ ผมไม่ชอบทานขนม พอผมตอบกลับไป ดวงตาที่จ้องผมเมื่อครู่ ก็ลดลงไปมองกล่องขนมในมืออีกครั้ง อยากรู้ก็แกะชิมดูสิ ทำหน้าอะไรแบบนั้น ได้เหรอครับบอส คนที่มองกล่องขนมตาละห้อย เงยหน้าขึ้นมามองผมด้วยแววตาเป็นประกาย ได้ไหมล่ะ ก็ผมบอกอยู่นี่ว่าให้แกะชิมดู คือผมกลัวมันเปื้อนรถบอสนะครับ หิวก็กินเลย ผมไม่ว่า โอเคหรือยัง ขอบคุณนะครับบอส รอยยิ้มนั่น เธอยิ้มโลกละลายครับ ทำไมมันดูน่ารักน่าหมั่นเคี้ยวนักนะ มือเล็กแกะกล่องคุกกี้ แล้วหยิบเข้าปากไป ดูท่าจะอร่อยจริง หยิบเข้าปากไม่ยอมหยุดเลย แต่พอนึกขึ้นได้ว่าเด็กนั้นได้ขนมมาจากใคร ก็ทำให้ผมแอบหงุดหงิดนิดๆ บอสครับ ชิมดูไหมครับ เคยได้ลองแล้วจะติดใจ มันอร่อยจริงๆนะ คงเห็นผมมองบ่อยแล้วครับ จึงถามออกมา คุณจะป้อนผมเหรอ ครับ บอสรังเกียจเหรอครับ ผมล้างมือสะอาดแล้ว บอสไม่ต้องห่วงเลยครับ ก็เอาสิ ลองดู มือเล็กๆนั่นหยิบขนมมาจ่อที่ปากของผม พร้อมกับทำหน้าลุ้น เหมือนกำลังลุ้นการออกฉลากกินแบ่งยังไงอย่างนั้น อ๋อ บอสครับบอส คนที่ป้อนขนมผมร้องขึ้น เมื่อผมแกล้งงับนิ้วเล็กๆที่จับขนมอยู่เข้าปากไปด้วย ดวงตาโตเบิกกว้าง แก้มกลมๆก็เริ่มขึ้นสี ลามไปถึงใบหู ก่อนจะรีบดึงมือกลับ แล้วก้มหน้าหลบสายตาของผม ที่หันกลับไปจ้องหน้าแดงๆนั่น สลับกับมองถนน ร้อนอีกแล้วสินะ ครับ หน้าคุณแดงอีกแล้ว ทันทีที่ผมพูดจบ มือเล็กๆทั้งสองข้างก็ถูกยกขึ้นมาปิดแก้มตัวเองเอาไว้ น่ารักชิบหาย น่ารักไม่ไหว คุณยายครับ เตรียมขันหมากไว้เลย ผมจะเอาคนนี้จริงๆ มาถึงตอนนี้ทำให้ผมมั่นใจตัวเองแล้วว่า ผมคงชอบเด็กนี่เข้าให้แล้ว จากที่ตอนแรก ผมก็แค่สนใจ และแค่อยากแกล้งก็เท่านั้น บอสครับ เราจะกลับเลยหรือเปล่าครับ ต้นหลิวถามขึ้น เมื่อเราเงียบกันมาพักหนึ่ง ใช่ กลับเลย เกื้อโทรบอกว่ามีงานด่วนแต่เช้า ผมตอบกลับไป ใช่แล้วครับ เราต้องกลับกันภายในวันนี้ ทั้งที่จริงต้องค้างคืนที่นี่ตามแผนของคุณยายที่วางไว้ รีบมากไหมครับ ก็ไม่นะ ถ้าอย่างนั้นบอสช่วยจอดตลาดข้างหน้านี้สักพักได้ไหมครับ ผมมองไปยังคนที่นั่งกระพริบตาปริบๆอยู่ข้างๆผม ก่อนจะตีไฟเลี้ยวเข้าไปตลาดตามที่คุณเธอบอก หิวเหรอ เปล่าครับ ก็ว่างั้น เพราะขนมที่คุณซ่อนไว้ในกระพุ้งแก้ม ยังเอาออกมากินไม่หมดเลย จะหิวได้ยังไง ผมพูดขึ้นหลังจากจอดรถเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้นิ้วจิ้มไปยังแก้มกลมๆนั่น จนถูกมองค้อนไปหนึ่งที อดไม่ไหวจริงๆ เพราะแก้มกลมๆนั่นน่าหมั่นเคี้ยวชะมัด ทำตัวน่ารักอีกแล้วนะเจ้าต้นหลิว คือผมจะไปซื้อของฝากครับ ผมไปด้วย ครับครับ ลงรถได้ ไอ้ตัวน่ารักก็นำหน้าผมเดินเข้าไปในตลาดที่มีร้านขายของฝากเรียงกันอยู่เป็นแถวยาว ไม่นานก็ได้ของฝากออกมาเต็มไม้เต็มมือ ซื้อไปฝากใครเยอะแยะ คือผมซื้อฝากพี่หวาน อันนี้ของพี่กรณ์ครับ อันนี้ของพี่รุธนี่ของไอ้โม เฮียโก้ แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็คุณเกื้อครับ ต้นหลิวรายงานผม พร้อมกับเช็คของในถุง ทำอะไรก็น่าเอ็นดูไปหมดเลยนะครับ คนนี้ ไอ้โม กับเฮียโก้ นี่ใครเหรอ ผมถามออกไป ทั้งที่รู้ว่าไม่ควรถาม แต่ผมก็อยากรู้นี่ครับ ว่าทั้งสองคนนั่นเป็นอะไรกับไอ้ตัวน่ารักตรงหน้าของผม คือสองคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของผมเองครับ เมื่อกี้คุณบอกว่าซื้อให้เกื้อกูลด้วย ครับ ผมซื้อฝากคุณเกื้อด้วย คุณซื้อฝากทุกคน ครับ มาต่างจังหวัดทั้งที ก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง ไม่ใช่เหรอครับ คุณซื้อฝากทุกคน ครับ ผมซื้อฝากทุกคนเลย แล้วของผมไม่มี ก็บอสก็มากับผมไงครับ คุณก็เลยไม่ซื้อฝากผม ทั้งที่ผมขับรถให้คุณได้หลับสบายมาตลอดทางอย่างนั้นเหรอ ดวงตากลมมองมาที่ผม พร้อมฉายแววสงสัยอย่างเห็นได้ชัด ครับ แต่บอสหิวหรือเปล่าครับ หรืออยากทานอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วผมไปซื้อมาให้ก็ได้นะครับ ไม่ มันน่าน้อยใจนะครับ คิดถึงทุกคน ยกเว้นผมที่อยู่ด้วยกันแท้ๆ งั้น น้ำส้มคั้นเย็นๆสักขวดไหมคะบอส ไอ้ตัวน่ารัก ยื่นขวดน้ำส้มให้ผมพลางส่งยิ้มให้ ความขุ่นข้องหมองใจละลายหายไปในพริบตา แค่ยิ้มนั่นกับขวดน้ำส้มคั้น อาการหนักแล้วล่ะครับผมเนี่ย ก็เด็กมันน่ารัก ถ้าจะอกหักก็คงไม่น่ากลัวแล้วล่ะครับ ที่เขาบอกว่ายิ่งรู้จักก็ยิ่งรักเธอ ผมก็เพิ่งจะเข้าใจถ่องแท้ วันนี้นี่เอง ไหน อาการมันเป็นยังไงคะบอส บอกเรามาสิ ค่ะ ก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 5 ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปบอสจะคลั่งรักขนาดไหน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ ส่วนท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะอ่านแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็มีอีบุ๊กแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ